กองพันฐานราบที่ สิบสอง หน่วยเฉพาะกิจที่หนึ่งนะคะจัดเจ้าหน้าที่เสนารักษ์ลงพื้นที่ให้บริการตรวจสุขภาพผู้สูงอายุในพื้นที่ชายแดนอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ กองกำลัง Suranaree โดยกองพันฐานราบที่ สิบสอง หน่วยเฉพาะกิจที่หนึ่งจัดเจ้าหน้าที่เสนารักษ์ร่วมกับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสมลงพื้นที่ให้บริการตรวจสุขภาพพร้อมแจกจ่ายยาและเวชภัณฑ์ให้กับผู้สูงอายุในชุมชนชายแดนเพื่อบรรเทาอาการเจ็บป่วยและช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนในพื้นที่บ้านเสาธงชัยตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษซึ่งเป็นการให้บริการทางการแพทย์แก่ประชาชนแบบเข้าถึงได้ทั่วถึงพื้นที่และยังส่งผลให้ประชาชนสามารถเข้าถึงการบริการทางการแพทย์รวมทั้งสอบถามปัญหาและข้อขัดข้องที่ต้องการให้ภาครัฐเข้าช่วยเหลือแบ่งเบาความเดือดร้อนตลอดจนสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างเจ้าหน้าที่และประชาชนซึ่งแต่ละครั้งนะคะที่ชุดหมอเดินเท้าเข้าไปก็พบผู้ป่วยในโครงการดังกล่าวทำให้ได้มีโอกาสพูดคุยสอบถามสารทุกข์สุขดิบของประชาชนในพื้นที่บริเวณที่เดินทางเข้าไปรักษาอีกด้วยค่ะ